สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิแบบานะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมา solo rank ใน ไอ ดี รอง ยี่สิบ ดาวนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ จะไม่ได้อัดคลิปอะไรหรอกนะครับผมแค่แบบว่ามาเล่นเฉยๆนะครับแต่ วันนี้เนี่ยผมได้เป็น Capheny โรมมิ่งเว้ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยทอน first pick มาก็คือจะเล่นป่านะครับแล้วก็ สุดท้ายผมก็เลยเอา Capheny มาจะไปยืนเลน คนที่ห้าฝั่งผมเลือกแบทแมนมาแล้วบอกว่าฉันจะเล่น jungle แล้วก็บอกว่าจะเล่นป่าเพราะว่าได้เล่นป่าแล้วเดี๋ยวได้ดาวง่ายนะครับผมผมก็เลยแบบโอเคกู roam แล้วกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่า Capheny โรมมิ่งจะเป็นยังไงนะครับโดยผมจะออกเป็นขวาน slow เออเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับผมแบบนี้ต้องทำคอนเทนต์ซะหน่อย เดี๋ยวออกเป็นของ sup ก่อนเลยคือเอาจริงๆอะแบทแมนก็ sup ได้นะแต่คือเขาจะเล่นป่าโอ้ย flicker มาดึงเลยเหรอลูกแก๊ก ไม่ได้ไม่ได้อันตรายครับผม เดี๋ยวเกมนี้ผมจะออกเป็นรองเท้าตีเร็วแล้วก็ขึ้นเป็นขวานเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าขึ้นขวานได้
Weapon is
ใครโดนผมยิงคือเดินไม่ออกนะครับ
Really, nigga?
เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ฝั่งเรามีคิริโตะเม็ดม่วงด้วยนะครับ ระดับประเทศ เฮ้ยเฮ้ยแก๊กมันเวทป่าแล้วเหรอวะ ไม่เป็นไรครับเราเดินสามนะ เพราะว่าฝั่งเรานี่ถ้าสมมุติว่าจะให้ผมเป็นเล่นแบบ roam จริงๆอ่ะก็คงก็คงไม่ได้นะครับผม ผมก็คงเล่นแบบ
Take care of your weapon,
ยิงไป เรื่อยๆนะครับ
and your weapon takes care of you.
มาเดมาเดเอาเอาเอาใบโดนโดน ไป พลังของ Capheny เลเวลหนึ่งอะครับน้องๆ
Losers don't have any say.
ได้มาหนึ่ง kill อะเฮ้ยกลับกลับกลับเราอย่าพลาดตรงนี้เนี่ยโอ้โหวีล่าถอยอ๋อวีล่าโดนดึงไปแล้ว ต้องต้องตายครับผม เกมนี้ผมว่า ใจะเย็นเดี๋ยวก็โดนดึงอีกแล้วตอน แบทแมนเรายัง ไปเวทแดงอยู่เลยนะครับผมไอคีล่ามันมาด้านล่างนี่แสดงว่า เอ้าโอ้โหทอน <laughs> ก็บอกว่าให้เดินระมัดระวังก็ไม่ได้เลยนะ โอเคเราอยู่กับแบทแมนไปนะครับเอาโดนดึงอีกแล้ววีล่า เข้าดิครับซาต้าจะแตกกด sprint ใช่ไหมเราก็มี sprint ครับผมแล้วผมก็ผมไปลองเท้าติดเร็วโอเควิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อนคิโตะมารับเราพอดี โอเคสวยอยู่ นี่แหละข้อดีของ sprint นะครับผม <laughs> เออได้คีล่ามาด้วยครับสวยอยู่ครับ โอเคเอาเดเอาเดเอาเดเฮ้ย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 ซาต้าบินผมจะแตะ เฮ้ยผมตายเลยเหรอวะ ถามจริง ซาต้าฆ่าผมเมื่อกี้ตายเลยเหรอ โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวแก๊กดึงผ้าแบบนี้ ดึงผ้าแบบนี้สาดกระสุน อันติสาด เออมาเราได้ของซับสีแดงมาแล้วขั้นเลเวลหนึ่งตอนนี้ผมสามคิวครับ <laughs> เอาตรงนี้คือไม่ได้เล่นเป็นโรมมิ่งเลยนะ โอเคสวยอยู่ซาต้าได้เดี๋ยวผม ดันล่างให้นะครับ ทอนทอนมามาดันล่างเร็วทอน ทอนดันล่างเร็วโอ้โหทอนตีมังกรเฉยเลยเพื่อน จังหวะนี้ต้องดันล่างแล้วนะจริงๆอ่ะ เอาแล้วไงแล้วทอนดึงเอามังกรออกอีก <laughs> perfect มามามาเวทบูเวทบูเวทบู คือเมื่อกี้นี่ผมกับทอนยิงป้อมด้านล่างคือแตกได้เลยนะแต่เขาไม่ยอมมาตีนะครับเขามาตีไปตีมังกรแทนนะ มา เอามังกรเลยแล้วกันเพื่อน คือเกมนี้เนี่ยผมก็คง ถ้าสมมติว่า carry เราไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมก็จะเล่นเป็น carry เลยนะ อ่ะได้ล้างสีแดงมาแล้ว
This weapon is my
ลุยไหมลุยไหมสาดกระสุนทอน สวยอยู่สวยอยู่ อ้าวมัน ulti มัน ulti อืมมัน ulti เรียบร้อยแตก เอาดิเรากดล้างเลือดเลือดเด้งไปเว้ย <laughs> สี่คิวโอเคสวยอยู่ครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นขวาน slow เลยนะครับผม จะได้แบบว่าอึดๆอ้าวทอนแตกครับผม ผมต้องเล่นล่างแล้วนะ ผมว่าเกมนี้ผมเล่นเป็น carry เลยดีกว่านะครับ คือเอาง่ายๆคือตอนเนี้ย
And your weapon takes care of you.
จะให้หวังทอนเกิดก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันมาไกลแล้วอะคือผมมาไกลแล้วไงผมฆ่าไปสี่แล้วอะ เฮ้ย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  สาดกระสุนสาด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 ยิงซูก้าแตกคีล่ามาเราสปินเรากดท่าสองดิฟมันกดแข็งเราหนีเตาใครตัวมันเพื่อน <laughs> เออได้อยู่ผมห้าคิวอ่ะโอ้แต่ทีเราตายหมดเลยครับ โอเคตอนนี้คือ ว่าผมต้องเล่นเป็นแบบ แนว carry ไปเลยนะครับผมคงแบบว่าให้มาเปิดหญ้าให้ทอนยิงเล่นได้ก็คงทำไม่ได้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นขวาน slow เลยด้วยกันนะครับ แบทแมนแบทแมน โอ้โหโดนดึงด้วยครับไม่น่าจะรอด แล้วจะเอ้ยทอนยังสไลด์ไปอย่างนั้นโอ้โห ถามจริงนี่แรงคอนยี่สิบดาวโอ้มันจะดึงเราใช่ไหมเรารู้ <laughs> คือ คือช็อตเมื่อกี้แบบผมตะลึงกันจริงๆสไลด์เข้าไปในหญ้าขนาดนั้นเลยเหรอผมว่าผมเอาแดงเลยไหม
This weapon is my best friend.
เดี๋ยวผมก็จะได้โอ้โห โหผมยิงแดงไม่ตายว่ะไม่เป็นไรครับไม่ยิงละไปไปช่วยเพื่อนก่อน มา ซูก้าต้องไม่ใกล้เก็บมันเราเอาเราเอาแก๊กเองเพื่อนเราเอาแก๊กเองดูแล้วครับไม่มีเพื่อนมาสินะแก๊ก ไม่มีเพื่อนมาสินะแก๊ก ยืนมอบไหมล่ะเพื่อนมอบครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคีร่าด้านด้านบน ซาต้าบินผมสาด โอ้เฮ้ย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 โดนดึงไปทำต้มซุปแล้วครับผมแบทแมน เฮ้ยทอนเหนียวมาเร็วเรามีขวานแล้วเพื่อนแต่เราเฮ้ยด้านบนเรา โดนดันว่ะไม่
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ได้ครับผมต้อง ปล่อยทอนตายนะ คือโอ้โหโดนดึงด้วยนั่นน่ะไม่น่ารอดครับยังไงก็ไม่รอด เดี๋ยวผมเอาแดงเลยแล้วกันนะครับไม่งั้นเราอาจจะโดนเวทแดงนะ คือตอนเนี้ย ผมก็ไม่ได้กล่าวว่าจะมาเล่น Capheny roam นะครับผมแต่ แต่สถานการณ์มันบังคับให้
No way.
roam นะครับ เกมนี้จะชนะไหมเนี่ยได้ขวามาแล้วเว้ยโอเคอยู่นะ ขอให้เราได้ยิงสักตัวนึงอ่ะมันติด slow สุดๆแน่นอนเพราะว่าเอ้าเพราะว่าเรามี buff แดงแล้วก็มีขวาน ล้างให้ก็ยังไม่ได้กดเลยครับตายก่อน เฮ้ยเฮ้ยฝั่งเรามันสเปซสปะด้านบนป่าบนว่ะต้องตีรถก่อนครับเดี๋ยวรถตี
My weapons need as much care as my skin.
ป้อม โอเคแบทแมนนายเอาบูไป สวย
I always get what I want.
เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็น ดาบคลิเลยนะครับผม ผมว่าถ้าได้ดาบคลินี่อะไรๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แบทแมนด้านบนน่าจะมีหลายตัวอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยซาต้า ยิงก่อนที่มันจะบิน <laughs> กดล้างเพิ่มเลือดก่อน ไม่ไหวครับผม เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอีกเหรอผมสาดกระสุนไปหนึ่งทีสาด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  โอ้โหไม่มีใครตายเลยครับ ไม่เป็นไรคือตอนนี้เนี่ยผมว่าผมสามารถแบกได้อยู่ในเกมนี้นะครับผม
Really, nigga?
ถ้ามีจังหวะให้ผมได้ยิงฟรีสักทีหนึ่งอ่ะผมว่าไหวนะครับ แบทแมนโดนโซโล่ด้วยว่ะ
This one is mine.
โอเคผมมาเอาแดงเลยนะ <laughs> ให้ผมแดงเหอะจริงๆทอนเออ
No way.
โอเคตรงกลางเอาเอาเอาไบรท์ไบรท์ ไบรท์ได้ข่าวว่าแซ่บมากกีล่ามาไหมกีล่าไม่มาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคิริโตะเราโดนดึงอีกนั่นน่ะเฮ้ยกีล่ามาว่ะไม่ได้ไม่ได้ผมต้องแอบครับ คิริโตะสู้เขาเพื่อน คิริโตะเม็ดม่วง โอ้ไม่มีใครตายเลยว่ะ คือตอนนี้นี่มันแบบ ผมไม่อยากจะนึกเลยนะว่าคอนยี่สิบดาวมันจะ สเปซสปา
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ขนาดนี้ <laughs> คือแบบมันเล่นแบบว่าแบบแยกกันแยกกันเล่นมากเลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมแบบมันดูแบบตัวใครตัวมันมากเลยนะกับสำหรับการโซโล่เกมนี้เอ้ยกดล้างเด้งเลือดมาดีครับเหยียบเราก็ไม่มีอะไรผลผมหนีก่อนครับผม <laughs> โอเคดีนะมีล้างนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นดูดเลือดใหญ่นะ โอเคถอยก่อนครับ เฮ้ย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 ตรง
My weapons need as much care as my skin.
กลาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจังหวะนี้เรามี sprint นะเดี๋ยว มันเข้าใช่ป่ะโอเคผม sprint ไปสาด ulti ปุ๊บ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  double kill จากวิล่าจากเราหนึ่งศพไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงที่สุดติด slow ขวานเดินไม่ออกหรอกเอาดิเอาให้หมด สวยเออผม triple kill โอ้โห ดีนะมีสปินนะครับ มาไฟทัน โอเคทอนเรากดเกิดด้วย นี่แหละพลังของขวานครับผม <laughs> เมื่อกี้นี่แก๊กโดนเรายิงนี่คือแบบเดินไม่ออกเลยทีเดียว โอเคสวย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซูก้ากดล้างให้เพื่อน เออเอาดิ Capheny โรมมิ่งอะครับน้องๆ ป้อมกลางได้มาแล้ว สวยอยู่ครับมา ไปเล่นป้อมบนได้ เอ้าโถทอน เฮ้ย ไปเดินลึกขนาดนั้นนะครับ เดินผิดทางนะทอนอะ เอ้ยแบทแมนแบทแมน เฮ้ยคีล่าตรงนี้อะไรเนี่ย
I always get what I want.
เรียบร้อยหนึ่งศพโอ้ย โอ้โหผมไม่มีล้างด้วย ถอยไปเพื่อนทิ้งเราตายเหอะ โอ้โหผมโดน shutdown ครับ shutdown แพงด้วยนะเนี่ย เออเฮ้ยสวยอยู่แบทแมนไม่ตาย โอ้โหถอยก่อนเลยครับถอยก่อนเลยกำลังดีแล้วกำลังดีแล้ว โอเคผมมาแล้วเฮ้ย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  ผม sprint ไปแล้วนะเพื่อน ตัวมังกรตัวมังกร สวยครับผมได้คู่ โอเคได้ดูดเลือดใหญ่มาแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาสลับ item ครับผม รึบเอาแล้วไงโดนดึง เดี๋ยวเดี๋ยว แบทแมนไปเปิดย่าให้หน่อยดิ ผมไม่กล้าเข้าไปผมยังมีล้างอยู่ ใส่กดล้างเอาแล้วไงดึงเราโดนแต่เรามีล้างเอาโดนดูโอ้ดูเราโดนว่ะแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีเพื่อนมาใช่ไหมแก๊ก สวยครับผมโอเค คือตอนนี้นะถ้าสมมติว่าผมจะใช้ดูดเลือดใหญ่อะผมก็ต้องกด item สลับ roam นะครับ ตรงกลางเข้าไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมต้องรีบเอา Dark Slayer นะไม่งั้นไม่งั้นคีล่ากับซูก้าซาต้ามามาแน่นอนครับเดี๋ยวขึ้นเป็นก่อเกิดก่อนเลย โอเคโอเคแล้วยิงก่อนยิงก่อนแล้วยิงก่อน แล้วยิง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 อย่าอย่าโดนแย่งอย่าโดนแย่งนะเพื่อนถ้าโดนแย่งนี่คืองานหยาบ อย่าโดนแย่ง โอเคผมได้ตายโอเคสวยอยู่ฆ่ามันเพื่อน เออ รอผม โอเคเดี๋ยวผมจะรอ ให้เดี๋ยวผมจะรอให้มังกรเกือบหมดนะครับแล้วปล่อยล่าง เราต้องถ่วงเวลาไปก่อนนะครับให้รอให้ให้เพื่อนเราเกิดนะคิริโตะเราตายนะครับ อย่าโดนดึง เอ้า ผม double kill เหรอเอ้า ผม triple kill ไล่ครับผมเมื่อกี้เห็นซาต้าอยู่แวบๆแถวแม่น้ำ อยู่ไหนเช็คทุกย่า เอ้า เช็คไม่มีซาต้ามันหายไปไหนไม่รู้ โอเคผมขายเอาก่อเกิดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องจบบ้าน บินมาดิซาต้าได้ข่าวว่าบินบินแรงใช่ไหมเพื่อนเออมาดิครับ จังหวะนี้ผมมีก่อเกิด ผมว่าไม่ต้องดูดเลือดใหญ่แล้ว นี่จบบ้านไปเลยครับสาดกระสุนโชว์ แบทแมนห้าห้าห้าสะใจสินะน้อง เออ เออ เฮ้ย บอกเลยว่า ตอนแรกนึกว่าแพ้นะครับผม Capheny roaming ไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตนี้นะครับจริงๆ เหรียญทอง carry เล่น support อันดับหนึ่ง <laughs> ผมยิงมาเท่าไหร่
I built this.
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage ไปสิบแปด นี่กดไลค์กันทุกคนเลย อย่างน้อยก็จะแบบว่าไม่มีการโยนแบบไปตายเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีการบ่นด้วยนะว่าแบบว่าทอนเดินแจกอะไรอย่างงี้นะ ถือว่าโอเคนะครับ เราได้ สิบสามจุดห้า นะ นี่ถือว่า สำหรับ Capheny roaming ก็อย่าไปหาทำใน rank นะครับผม ถ้าแบบไม่จำเป็นแบบผมเหมือนเกมนี้ก็คืออย่าไปทำเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสแพ้สูงนะ แล้วก็ผมเล่นสายขวานะครับ เกมนี้เพิ่งมาขายขวานทิ้งไปออกก่อเกิดเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ